เอ๊ะเมลี่คริสต์มาสหูในเขาอีก จับให้มันหมดเด้อ โอ้มตั้งพาน้องจับให้หมดเด้อ เดี๋ยวหน้าที่ไป วานแหก่อนหมู ลุงพากันถ่ายอยู่สระอยู่พุ่น
ซาดา
จับให้มันหมดสาน้ำไม่ออก
อมไปบ่ บ่ไป จับเสียงดิ เอาอมไปกันดี
จับปลาให้หมดแล้วก็ล้างน้ำไม่ซานี่เด้อ อย่าพากันเล่นลึกแล้วก็มาเล่นในกองเพื่องทานาค่ำก่อนนาค่ำที่มา เนี่ยจวนกับสิยางมานี่แหละ บ่ทัน บ่ทันกันย่างจับเสร็จแล้วก็ถือคูยางไปหาปูเอาปลาไปล้างเด้อ
ปูมาแล้วนะ
นั่นปลาดุกขึ้นไปพุดปลาดุกขึ้นไป พุดพุดพุด
กลับไปนี่กระแบมือ
ตั้งมาเอากันตั้ง นี่ พุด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 
มันอยู่ตรงเมืองจีนเฮานะ
พุดพุด
โอ้ดากเปื่อน
ดาวที่ดังที่เป็นอย่างนี้
เปื่อนย่างไป
ออก ออก จับ ออกจอยจอยออก เจ็บ
ไป ไปเหรอ
นั่นแหละอีกเน้นเน้นไปอีกกัน เห็นปะ นั่นแหละเท่านาตี้นั่น เออทางใต้ทางสวิงนั่นแหละ
โอ้ดีดีตาบอดจับ
อาตาบอดอีก กับปูได้หนันหง
จับไปเมื่อตัวใหญ่มันเหลือเสียได้มันปลาดุกไหล
แต่เขามาแต่เขามา
ปลาดุกได้อยู่ว่า10 โล
เดี๋ยวปลาคอ
เดี๋ยวสิไปว่านแหแล้ว
ปลาคอดุก
ครับโอ้ปลาไหลครับผมพิธี
ดุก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 
ได้ต้มหนึ่งครับ
ดุก
เป็นบวกสุดท้ายแล้ว มื้ออื่นมื้อนี้กับ
รอบดีกว่า
มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ มื้ออื่นก็พากันได้ไปโรงเรียนแล้ว
จับ
เดี๋ยวมานี่มานี่มานี่เห็นปลาเห็นปลา
พามาจับปลาครับผมได้
ปลาดิน
หูวิถีชีวิตของ
ปลาดุก
หาจับปลาข่อนแบบอีสานบ้านๆครับ
เห็นปลาดิน
ดีว่าปลาคอสองตัว
ครับ
อ๋อ
เอาไป
ปลาดุก
ปลาคอ
ไปแล้วครับผมเดี๋ยวสิพาไป
จับมังไหนจับมัง
จับหัวมันนั่นแหละ
คือว่าจับ
จับหางเห็นยังมันสิรุดจับหัว ป้าบันได้จับหาง จับหัว
จับบ่เป็น
โอ้นี่
พาไปวัน
โอ้บันได้กัดถือมา
วันแหอยู่อีกสาหนึ่งครับผม ปลา จับปลาข่อนแล้วแล้ว ก็พาไปเบิ่งปลาสาครับผม โอ้เพื่อครับ เตรียม เขาไปถ่ายอยู่เต็มสาแล้วครับผม เตรียม แหเตรียมหยังมาไอเต็มรถแล้วครับครับบ่ได้เอาไปเขาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ลืมทักทายกันครับผม เตรียมแหเตรียมหยังไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับนะครับแห แหกับดางเตรียมมาแล้วครับสามันกวงครับผม กับกระสังแหในถุงปุ๋ยครับ ไปกันเลยครับพี่น้อง
น้ำมันก็ไหลมาจากทางคุณวะพี่ต่างเจิง
บอก มันจะ
ไหลมานั่นเด็ก
เข้าปากพี่จัง
เดี๋ยวพอก่อนที่ต้มมันไหล
เข้าปากก็โอ้ม
ได้ไปยังบ้าง
เข้าปากก็อุ้มเลยอุ้มพี่จังน้ำไหลอีกแล้ว
มันคือน้ำไหลกับคืนวะ มันปัญญาไว้เดี๋ยว
อู้สามกำแพง
มือไปนะ
กระลาจอ
ที่ใส่คูเลย
ละ
บ่ต้องสน
ปลากันเลย อู้มีจอ
เฮ้ยน้ำไหลลงขึ้นนั่น
บอกกับซอยเนี่ยก็ได้
พี่จ้าพี่เวทน้ำอะไร
วะ ทางเมืองจีน
เอ๊ะเดี๋ยวลง
เป็นอะไรเอาออกนี่
กำแพงเมืองจีน
มันไหนไป
มันต้องเอาไงเท่ากันเหรอมั้ง
จอบอยู่เถียงว่ามีนะออม
บ่มี
บ่จอบมาขุดปัด
เอาไปบึงแล้วว่ามี
มึงจอบนะ
เอาไป
เอา รับมือคน เอ๊ะจะไปเราเถอะ
เอาโอม
ปาตี
จับปลาข่อนครับวันนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะไปละ
อยู่สวนบวกหนึ่ง
นี่ ปลาดิ ปลาประเทศลาวเนาะปลา
ใครป้าประเทศลาว ป้าประเทศลาวเป็นตัวจังไดเป็นตัวจังได
เป็นตัวดิน
ตัวดิน
เป็นดินตัว
โอ้ป้าเป็นดิน
อะไรมา
เอาคูไป
อ้า
โอมป้าไปเอาคูมา
เลือกไปเอาเอง
มันสิรุดได้ เอาคูมาใส่
โอ้ย ตกลงไปจ่อย ใครล่ะ
มาดูปลาที่บ่อ
หาอยู่ หาขึ้น
ไปแล้วเดี๋ยวคอยอันนี้ก่อนต้นปิดน้ำออกก่อน
คุณเราต้องคอยจับง่ายดี
สาน้ำก่อน
หาใจแล้ว
โอ้ เปียกเลย
น้ำสีจม
เบิ่งไหนนะ
จับบุดเรา
เบิ้งสีสาน้ำแล้ว
น้ำต้องดีมืดเร็วๆไหนอุ้มเห็ดต้มให้มึงกินเสร็จแล้ว
ออก
น้ำมันก็สีเศร้าไหลมาแล้ว เฮ้ยช่วยกันก่อนค่ะ ขอค่ะ เจ๊กำแพงเมืองจีน
เดี๋ยว จับได้บ่
เอ๊ะสามตัว
จับให้ได้
มันแดนไปแล้ว สามตัวตัวไหนนั่น ไม่กระดูกไม่ใช่เท้าอยู่ เฮ้ยนี่นี่ เอา ไป
ปลาเสื่อมมันมาจากไหนเนี่ย
ใครตัง
ไปเลย น่าสาดบ่ มันคือไปไหนวะ
ใคร เก็บมาสิล่ะ
บ่กล้าจับ
ปลาเสื่อมบ่มีเงียงกันล่ะ
พี่ตั้งจับแต่ปลาซิวยักษ์
สิเอาของจับ
ตัวใหญ่บ่
ปลาซิวยักษ์ปลาซิวยักษ์
จับมา บ่มีเงียงดอกปลาเสื่อม
กำแพงไหนก่อนนะ กำแพงเมืองจีน อ๋อ ดูแล้วป้ามันสอบบื้นขี้ต้ม
เห็นไหมคะทางนี้อม
ป้ามันสอบบื้นขี้ต้ม เขาก็เห็นขี้ต้มไว้เรื่อยๆเลย เพราะว่าป้ามันสอบบื้น บื้นขึ้นขึ้น ขึ้นอยู่ในดินไหม
มันของมาทางนี้อม
โอ้ยสะสิบกแล้วครับ จับปลายัง เด็กชายโอม
ขะแยง
ฮะ
ขะแยง
จับปลาขะแยง
เมื่อกี้ขะแยง
โอ้ โอ้ย สิบกแล้วครับ ปลาบอลแซวเลย
ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกหลายเด้
ปลาข่อนครับในร่องน้ำ
ปลาขะแยง โอ้โห ไปติดไปตอดขาพอเรา
โอ้โห หลายนะตั้ง โอ้
พ่อก็สาดน้ำต่ออยู่ล่ะ
ครับครับ ออกที่ละ
พ่อก็สาดต่อเลย
ออกที่ละที่สาด
ก็เป็นหยัง
กูเป็นหยังวะ
มันได้ปลาดุกนั่น พ่อสาดบ่ถืกมันสับ
โอ้ย โอ้ย สูงไปหน่อย โอ้ย สูงไปหน่อย สูงไปหน่อย
พ่อ พ่อ อันนี้ปลาดุกดุก
เฮ้ย
ดุก ดุก ดุก
เฮ้ย ปลาดุก
ดุก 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 ดุก
ปลาดุก เออ เอา เดี๋ยวสาดก่อน
มันมีปลาดุกใหญ่
เฮ้ย เมื่อย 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 โอ้ เดี๋ยวไล่ตัวนี้ตั้ง
ปลาแดงเมืองจีนนั่นเหรอพี่อ้อม
โอ้ ไป ลงไปจับไป เอาปลาใส่ขูเลย บุกแล้ว อ๋อ จับเลย จับเลย
ปลาดุก
บกแล้ว บกแล้ว
บกน้อยๆนี่นะ
บกน้อยๆยังไง บกจนหมดแล้ว นี่ปลาตัวหนึ่ง
ปลาดุกไปกัน
เว้ย อันนี้ปลาคอ มาจับทะเล จับหยาโผด
โอ้กระเซ้ากระปูออกจัวให้ใช้
โอ้ปลาไหลครับ จับก่อนครับจับใส่เล็กหน่อยก่อน บกล้าจับปลาดุกเล็กหน่อยวะ
ต้องล็อก
เอานี่ออกก่อนเอาผักบุ้งออกก่อน ดึงผักบุ้งขึ้นจะเพิ่มลงยำมันสีป้ามันสีกระห้อย มันจะเอายาก โอ้นี่หลายหลายหลายนี่ปลาดุกปลาคอ
อุ้มบอก
นี่ตั้งไอ้ ตักใส่สวิงปลาขอนดึงเอาก่อนดึงออกก่อน อย่างดีเด้อปลาดุกตอดขาเด้ ปลากระแยงทั้งเทิงกันตอดตีนเด้
ไป เพราะคือบ่เทปลาใส่อันนี้
เดี๋ยว
จอยจอยเอาปูมาให้พี่นะ
อุ้ยแล้วเอาอันนี้เอาสวิงไปจับสักที
แดง เห็นปลาคอแล้ว ปลากระเยงเต็มเลย
เพราะเทนี่ยังเพาะ ฮะ
ไป
เพาะเทเนี่ย เพาะ
ครับครับครับ
เพาะน้อง
ฮะ
ได้หลายบ่ปลา
เทเนี่ย
คือมันหนัก
ที่เอาไปจับ ตกปลาดุกเลย
ครับครับ
มีหอดปลามัน
พี่ตั้งพี่ตั้งเอา
นี่เดี๋ยวพี่ตัก ปลาดุกปลาดุกปลาดุกเดี๋ยวพี่ตักให้
ตักไอ้ สาดใส่กูสาดใส่สวิงได้ตังนี่มาตักในบวกนี่สาดใส่สวิงอันนากูสาด
ได้แล้ว
มาจับปลาขดลายครับผมปลาบวกเนี่ย
เอ้ยแล้วหล่อมันแรงไหมคะแถวนี้ก็
ปลาดุกทางพุ่น
เอ้ยหล่อแถวนั้นแหละมา
ไปแล้ว
ไหนมัน
โอ้ปลาลายแห้งบวกนี่ครับ
โอ้จับปลาสะดืดซื้อ
ไหน
จับอุ้ม พี่ก็ได้คือกันปลาโขน
โอ้ปลาข้าวหมูดิน
จับเอาจับให้หมดได้ปลาดุกลายป่ะตั้ง
จับ จับคอมัน
บ่จะบอกเห็นปลาดุกเนี่ย
โอ้ย อีสานมาเท่าครับผมปลาหลายแห้ง
เป็นปลาดุกหลาย
เห็นปลาดุก
หาอยู่หากินมวนครับ
ตัวกาได้เห็นปลาดุก
ปลาขอนบวกสุดท้ายแล้วครับผมสำหรับสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับผม
บ่มีดอกปลาดุก โอ้ออบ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 
แล้ว
ออกจนหลา
มันหนักปลาดุก
เอามาใส่คู่ไว้ก่อนก็ได้ทีละ สอดมาก่อนก็ได้
นี่บ้าน
จอยเอาคูน้ำเงินมา น้ำเงินมาแล้วเทใส่
ลาลง ไปยัง
ตะขอ
ลงปลาดุกเด้อ
จับคือพอจับบ่ทันได้
โอ้มันมีปูนั่นไหน
ปลาคอนี่มันมุดดินเล่นอยู่
จับปูกะปูเออจับมันให้
นั่นแหละ
เออ
ครับจับปลา
ไปพุ่นละไปพุ่นละไปพุ่นละ
ปลาดุกปลาคอหลายแห้งครับ
นี่มือพี่นี่
มวนบ่หำ
นี่นี่อ้อมจับ
นี่ครับ ได้ส่วนหนึ่งนะ
นี่ก็มี
เอ้ย ไป
ปลากระแยงปากเลย
นี่แม่ นี่ มือพี่มือพี่นี่ นี่
เฮ้ยมันลงไปกับแพงมันกินเฮาฉันเนาะ
เฮ้ยนี่มัน
ปลาเก๋ง
นี่นี่อ้อม
หอยแหลมเป็นตัวอย่างไร
แตกอะ
แตกแล้ว จับปลาใส่หนองอ้อม
ไม่ออกมันจับหอย หอยหอยหอยแหลม หอยแตก
หอยแหลมหอยแตก
เนี่ยป้าเขาเรียกอุ้มจับด้วยสองมือ
โอ้ใส่ขี้ต้มจับ
ไม่ได้ใส่
หน้า
พอจับพอจับ
เธอไม่ชอบกินแน่เดี๋ยว
นี่ใส่แบบใส่
ครับผมวิถีชีวิตของอีสานบ้านเฮาครับผม
แบบนี้นะใส่จังสีนะ
มาจับปลาครับพา
บอใส่กำเลย
ลูกหลานมาจับปลา
กำมือเดียว เราก็จับ
พ่อได้ต้มอยู่ครับมื้อนี้
ได้ไหมแต่อุ้มก็ต้องจับเลย
ปลาคอปลาดุก
ให้อุ้ม
ปลาเข็งลายครับ
อุ้มจับแบบซื่อ
อุ้ยปลาดุก
อู้ยปลาดุก ตกใจหมดเลย
ปลาดุก
เจ้า
ไม่ใช่แถวนี้ร้ายปลาแข็ง
ปลากุ้งขะแยง
ปีตั้งของเราครับผมโอ้ลุยเดียวมีปลาดุกหลายบ่ตั้ง
ปลากุ้ง
หลายเต็มเลย
โอ้
เพราะมันนี้ในป้า
มันนี่เห็นยังอยู่ไกลๆกันเอิดมาเห็นยัง
กุ้งขะแยง
หื
ในป้ากุ้งขะแยง
แต่ป้ากุ้งขะแยงป้ากุ้งขะแยงไปตัวจังไหน
ได้กุ้งดิ
ฮะ
ปลายังไม่โอ่ง
ปลา ก็กุ้งดิ
ปลาดุกจุ๊บ
ปลาเข็งตัวนี้
ปลาดุกอีกแล้ว
ปลากุ้งขะแยง
ปลาดุกเต็มเลยนะ
หลายบ่
เต็มเลย
เออเดี๋ยวสิจับซอย
อีหยังนี่